นี่คือผู้หญิงเหรอ
ใช่
โอ้ใส่กระโปรงด้วยเหรอดูดิ บรรยายให้หน่อยดินี่คืออะไรคะ โอ้โหผู้หญิง ผมคล้ายๆกรเลยอ่ะกร ดูดิผมคล้ายกันเลยอ่ะ ดูดิ เพียงแค่กรใส่กางเกง ใช่ไหม โอ้กรเก็บของเป็นระเบียบมากเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห ใช้แล้วก็เก็บเนี่ยเนาะนิสัยที่ดีเนาะ ปกติเก็บไหมคะ
ไม่เก็บ
นั่นไง แล้ววันนี้ทำไมเก็บล่ะคะ teacher สอนเหรอคะ teacher บอกเหรอคะ
แค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อ๋อแค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วถ้าเรารู้จักเก็บใช่ไหมคะ
นี่
แล้วทำอะไรต่อคะ โอ้โห
ต้องสามสีกันทุกคน
ต้องสามสีเลยนะคะ อือหือ นี่ทำอะไรคะ มันคืออะไรคะพายุมาเหรอ หรืออะไรคะ
ยุ
พายุมามีฟ้าไหมฟ้า แล้วเสาไฟฟ้าอยู่ไหนอะ
ฮะ
เสาไฟฟ้า
ลมพัด
โอ้ลมพัดด้วยเหรอ โอ้โห แม่เจ้าไหนลมพัดคะไหนลมพัด โอ้โห ลมพัดแรงมากเลยฝนตกไหมคะมีฝนตกไหมคะ
ไม่มี
อ้าว
ไม่เจอลมพัด
อ๋อมีแต่ลมพัด แสดงว่าอันนี้เป็นพายุร้อนใช่ไหมคะใช่ไหมคะ โอ้โห รุนแรงมากเลยค่ะโอ้โหโอ้โห
เขาบอก
มายัน
เปียง
โอ้พอแล้วพอแล้วฟ้าผ่าด้วย พังเลยค่ะเสาไฟฟ้าพังเลย
ไหน
นี่ไงคะหักเลยค่ะ
ไหน
หัวมันหักเลยค่ะคุณขา ก็อย่าสกปรกไม่เอามือเลอะ มันเป็นเคมี พอแล้วเนาะ นอนได้แล้วล่ะค่ะ
แม่อยู่นี่
อะไรคะ นี่คืออะไรคะ
นี่ครู
คุณครู อ๋อนี่ครูชื่อชื่อครูอะไรคะ
คุณนก
ว้าย
คุณนก
<laughs> อ๋อครูนกรอตัวไปกับคุณครูนก <laughs> แล้วครูถืออะไรอะคะ
ไม้บรรทัดกับ
กับอะไรคะ
หนังสือ
อ๋อเพื่อที่จะสอนเด็กเหรอคะ ไหนทำท่าคุณครูให้หน่อยได้ไหมคะ เอาเปลี่ยนละ